ครับปู่ครับ
ค่ะป๊าด
แอป
ครับ
ให้แม่นให้แม่น
แอปทุกท่านทุกคน
ครับผม
ครับผม
ค่ะ ยินข่าวแต่ว่าแม่นแม่นนี่ล่ะปู่มื้อนี้ก็เลยได้ตามถึงวัดเลยค่ะ
ครับ อืมผมมาก็ได้ยินข่าวว่าเม็ดเดียว ปู่สมิงพรายเม็ดเดียวก็เพิ่งมาตามเจอนี่เนาะครับอืม
ก็ให้ มานานแล้วอ่ะ
อืมครับ
คุณโยม
โอ้
พระอาจารย์ท่านก็ ขอ มานานแล้ว
อ๋อครับผม
ขอจากครูบาอาจารย์ท่านนั่นแหละ เรียกว่าครูแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับ
จะได้ไม่ผิด ผิดต่อองค์กร
ครับผม
เรียกว่าท่านก็มีครูบาอาจารย์ ที่ท่านนับถือ ถ้าหากว่า ขอกับองค์มันก็จะเป็นเหมือนร่างทรงอีกมันก็จะผิด
ครับ ครับ
ก็บอกว่าท่านนั่งขอ ด้วย เป็นเป็นนิมิตแล้วกัน
ครับ
ปู่ให้มาทางนิมิต เป็นความฝันก็ได้เนาะ
ครับผม
แล้วพระอาจารย์ ก็เลยได้จดบันทึกไว้ในสมุด ตื่นขึ้นมา จดจำได้ ว่าปู่ให้ ปู่ให้เป็น เป็นตัวเลขนั่นแหละเรียกว่าเป็นแนวทางเลยก็ได้
ครับผม โอ้ปู่เพิ่นมาให้เป็นตัวเลขเป็นโตเลยเนาะครับเนาะ
ให้ ให้
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเมื่ออดีต ที่ผ่านมานั้น พระอาจารย์ท่านก็จะนั่ง นั่งขอปู่นั่นแหละ
ครับ
นั่งขอกับครูบาอาจารย์
อืมเป็นเป็นนั่งกรรมฐานบ่ครับ
ใช่ใช่นั่งนั่งกรรมฐาน
นั่งกรรมฐานนั่งสมาธิเนาะครับเนาะ
แล้วก็ได้ได้นิมิต ก็ มาบอกแนวทางให้
ครับผม
อย่างเช่นครั้งนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะได้บอก แก่ โยมทุกท่านนะ
ครับผม
โยม แอดทุกช่องนั่นแหละเนาะใช่ไหม
ครับผมครับผมใช่
ไม่รู้ว่าช่องไหนบ้าง
ครับผม
ก็ ซึ่ง แนวทางนั้นก็ได้ สำเร็จแล้ว
ครับ
ก็เรียกว่า ตัวเลขนั้นหรือแนวทางนั้นเป็น เป็น ไม่หลายไม่หลายตัวนั่นแหละไม่เยอะก็
ครับผม
ไหนล่ะก็บอกเลยใช่ไหม
โอ้ครับผมปู่เพิ่นเพิ่นให้มาเม็ดเดียวเลยบ่ครับ
อ๋อ ใช่
อืม
ก็ให้มา
ก่อนก่อนเพิ่นสิมานี่ได้ได้ซื้ออีหยังกับปู่
ก็สื่อนั่นแหละ
ครับผม
ก็สื่อนั่งถามนั่นแหละถ้าพูดแล้วก็นั่งถามกับครู
ครับผม โอ้ครับ อืมเพิ่นเพิ่นเว้าอีหยังสู่ฟังหน่อยครับ
อ๋อ ก็พระอาจารย์ท่านเวลาใกล้วันเนี้ยท่านก็จะถามเป็นเป็นทีละตัว
อ๋อ
กับปู่
ครับผม
ก็ถามแบบตรงๆกันแหละ
ครับ
ว่า อยากจะได้ โชคลาภแนวทาง เพื่อจะได้ไปให้ญาติโยม เพื่อแผ่
ครับ
มอบโชคมอบลาภให้กับญาติโยม ใกล้ชิดอย่างเงี้ย เพราะว่าจะได้ มีโชคมีลาภกัน
ครับ
ก็นั่งถามเป็น เป็นหลักเลยนะ
ครับ
ก็หลัก หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอย่างเงี้ย มันก็ถามเป็นบนเป็นล่างไปเลย
อ๋อ โอ้ครับผม
เวลาของ พระอาจารย์ถามนะ
ครับ
ถามครูบาอาจารย์ก็จะถามในลักษณะนี้
ครับ
จะถามลักษณะนี้คือไม่อ้อมไม่อ้อมค้อม
ครับ
คือถูกคือถูกผิดคือผิดไปเลย
ครับผมอืม
ก็ เป็นแบบนี้แหละ
แล้วแต่ปกติแล้วเพิ่นนั่นอ่ะอาจารย์เพิ่นอ่ะปู่นี่เพิ่นสิมาให้เข้าทุกงวดเลยบ่ครับ
นะ มันก็มีไม่เข้าบ้างแหละเนาะเออมันก็มีไม่เข้าบ้าง
อ๋อครับผม
อ่าอย่าง อ่า ก็ที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกใคร
ครับ
อ่าก็ได้เจ็ดหกหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้บอกใครเออก็ได้อยู่
อ๋อครับ งวดที่ผ่านมานะครับ
ใช่ เออประมาณนี้แหละ
ครับ
อ่าแต่ว่ามันจะจะเป็นบนเป็นล่างนี้ก็แล้วแต่
ครับ
อ่าผลที่มันออกมาใช่ไหม
ครับผม
อ่าแต่สำหรับครั้งนี้ นะ ก็พระอาจารย์ท่าน ชี้จุดเลย
โอ้ครับ
ชี้จุดว่า ให้เป็นบนบนคือบนและล่างคือล่าง
ครับ
จะได้ง่ายขึ้น
ครับผม
จะได้ ไม่เยอะแยะ
ครับ
ไม่เยอะแยะแล้วก็ไม่สับสน แล้วจะดูง่าย
ครับ
ก็คือ ตัวเลขเนาะมันก็ง่ายๆเลยดีกว่า
ตัวไหนบ้างครับปู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ให้บอกเลยเหรอ
บอกเลยครับผม
ครับปูปูเพิ่นมาบอกตัวใดขึ้นกอดหมู่ครับผม
อ่า อ๋อ
ครับผม
ก็วิธีถามใช่ไหม
ครับผม
ก็ถามหลักตัวเลขมันหลักหน่วยก่อนใช่ไหม
ครับผม
ก็คือเลขสอง
โอ้เลขสองครับผม
แล้วก็หลักสิบก็คือศูนย์
โอ้ครับ
หลักร้อยก็คือเก้า
โอ้
อืม
เก้าศูนย์สอง
เก้า เก้าศูนย์สอง
โอ้
ใช่
ครับอันนี้เป็นบน
ใช่
ครับ
เก้าศูนย์สองนะครับผม
เก้าศูนย์สองเป็นบนสามตัวเลยครับเอฟซีครับ
ส่วนขอเลขล่าง
โอ
เลข้ล่างก็เจ็ดมาก่อน
เจ็ดมาก่อนโอ้ครับผม
ครับ
หลักสิบก็คือหก
โอ
โอ้้
หกเจ็ด
หก หกเจ็ด
ใช่
โอ้
นี่คือสำหรับ
เก้าศูนย์สองกับหกเจ็ด
ครั้งนี้นะ
บนเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
ใช่
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับ อืมเห็นว่า
คือจะประมาณนี้
ครับอืมอืม เพิ่นเพิ่นมีเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่ครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง
จนฮอดมือออก
ใช่
โอ้โอ้แสดงว่าเพิ่นไปเบิ่งมาคักไปเอามาคักเนาะครับ อ่าเพิ่น
ก็คือผิดก็คือผิดถูกคือถูก
ครับผม ครับผมอืม
ครั้งเดียวออกเลยเนาะปู่
อืม หางเดียว
ใช่
ครับ
เลขน้อย
จบเลยอืม อืม แต่ส่วนหลายนี่ของของปูเพิ่นนี่เพิ่นบอกนี่
เก้าศูนย์สอง
เข่าบนเข่าล่างนี่ เข่าอันใดหลายกว่าครับ ที่เข่าบนหลายกว่าบอกที่เข่าล่างหลายกว่าเข่าสองตัวบอกที่เข่าสามตัว
เข้าสองตัว
เข่าสองตัวโอ้ครับผมเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ ใช่ แต่ก็แล้วแต่นะ
ครับผม
อ่าแล้วแต่เพราะว่า เอ่อ ไม่แน่อาจจะเข้า อ่าทั้งบนทั้งล่าง
ครับอ่ะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่าครับมีมีเข่าสามตัวตรงๆยังเทียบบ่ครับเคยบ่ครับโอ้ครับผม
เคย เคย
อืม
เคยเคยมี
ครับ
ที่ ในอดีต
ครับผมอ่าเป็นเป็นโต๊ดเป็นตรงบ่ครับ
อย่างที่ผ่านมาก็ก็ผ่านมาแล้ว
ครับอืม
ก็ปีนี้ก็ ก็เข้าทั้งสามตัว
โอ้
ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างก็แปดเจ็ดสาม
ครับ โอ้
แล้วก็ล่างเจ็ดสาม
ครับตรงๆเลย
อ่ะ
โอ้โหสามตัวตรงสองตัวตรง
ลูกพระหรือว่าพระอาจารย์น่ะก็ไปเสี่ยงโชคก็ได้
ครับผม ครับโอ้สาธุสาธุ
ได้มา ในจำนวนหนึ่ง
ครับผมอืม แห่งว่าบ่ได้กลับ
ในตอนนี้ก็คือมันไม่ใช่การประทับทรง
ครับโอ้
มันอยู่ข้างใน
โอ้เป็นอยู่ใน
มันอยู่ตลอดเวลา
ครับผมครับ อันอันนี้บ่ได้บ่ได้
กิริยาอาการต่างๆการพูดการจามันก็เปลี่ยนไป
ครับผม
อืม มันก็ไม่ต้องแสดงละครอะไร
ครับผมอืม
ก็เปิดเผยกันแบบนี้
ครับ สามตัวบนสองตัวล่างบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว ปกติเพิ่นให้กลับบ่ครับ
แล้วแต่
โอ้แล้วแต่ที่ไปกลับเนาะครับ
ดุลพินิจ
ครับผมอืม
ได้
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่
ขึ้นอยู่กับสติและปัญญา
สมิงพรายนะครับเอฟซีครับผม
ความสามารถพลิกแพลง
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
หรือมองดู
ทางช่องก็มีโอกาสได้มา
อ่าอย่าลืมเอาหัวลงนะครับเด้อเอฟซีครับเพราะว่า
ถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะครับผม ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ล่างเก้า ครับ อ่าแมน สองเก้าสอง
ครับขณะที่ปู่กำลัง
ครับแมนครับผม
สนทนาธรรมนะฮะ
เจ็ดเจ็ดหกครับนี่ครับหัวขึ้นหัวลงกับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แล้วก็มี สิ่งที่ มามองไม่เห็นนะฮะมาประทับร่างนะครับผมอย่างเงี้ยนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟซี
ถ้าพระอาจารย์ที่กง
ครับผม ทางช่องก็ เพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เจริญพร